สวัสดีค่ะ พบกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงจะมาให้ความรู้นักเรียนในหัวข้อเรื่องหลักการบริโภคค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ หลักการบริโภคนะคะ ง่ายๆเลยก่อนอื่นก็คือเราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าทั้ง 5 หมู่นี้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหมู่ที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ เครื่องในถั่ว นม ไข่แดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหมู่ที่ 2 ค่ะ หมู่ที่ 2 ก็คือพวกข้าวเผือกมันนะคะ แป้งน้ำตาลนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหมู่ที่ 3 ค่ะ หมู่ที่ 3 ก็เป็นพวกผักใบเขียวนะคะ แล้วก็ผักชนิดอื่นๆค่ะ ต่อไปเป็นหมู่ที่ 4 ค่ะ ก็จะเป็นพวกผลไม้ต่างๆ นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นหมู่ที่ 5 ค่ะ ก็คือเป็นไขมันนะคะ แล้วก็ได้จากไขมันจากพืชกับไขมันจากสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกซื้อผักสดกันค่ะ ว่าวิธีการเลือกซื้อผักสดเนี่ยจะต้องเลือกอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ เราไปดูวิธีการเลือกแครอทกันค่ะ แครอทนะคะ นักเรียนก็จะต้องเลือกแบบสีที่เป็นแบบสีส้มนะคะ เสมอกันผิวเรียบเนียนนะคะ เป็นแท่งตรงไม่มีรอยแตกค่ะ ต่อไปไปดูมะเขือเทศค่ะ ก็จะต้องเป็นผิวสีแดงสดนะคะ เต่งตึงนะคะ เรียบเนียนไม่เหี่ยวหรือช้ำเด็ดขาดเลยค่ะ ต่อไปไปดูวิธีการเลือกแตงกวาค่ะ แตงกวาก็คือเป็นสีเขียวนวลนะคะ ขนตรงนะคะ ผิวเรียบเนียน ลูกก็ต้องกลมกลึงเสมอกันนะคะ ต่อไปเราไปดูผักกาดค่ะ ผักกาดที่เป็นหัวนะคะ ก็จะต้องเป็นใบสีเขียวนะคะ สีเขียวที่เขียวสดไม่มีรอยช้ำนะคะ ใบก็ติดอยู่ที่โคนแน่นนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรค่ะ ต่อไปเราไปดูผักคะน้าค่ะ ผักคะน้าก็ต้องเป็นใบสีเขียวเข้มนะคะ ไม่เหี่ยวแล้วก็ต้นอวบนะคะ ก้านก็จะต้องดันแข็งแรงอะค่ะ ต่อไปค่ะเราไปดูกะหล่ำปลีม่วงค่ะ ก็จะต้องไม่มีรอยช้ำนะคะ หรือเน่านะคะ ใบก็ห่อสมบูรณ์นะคะ น้ำหนักก็หนักพอประมาณค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการเลือกซื้อผลไม้กันบ้างค่ะ ผลไม้นะคะ ยกตัวอย่างอะไรดีเอ่ยองุ่นค่ะนักเรียนองุ่นก็ต้องสีเสมอกันทั้งพวงนะคะ ผลขนาดก็ไล่ๆกันนะคะ พอๆกัน ก้านก็มีสีน้ำตาลเข้มนะคะ ขั้วก็ต้องสีเขียวสดค่ะ ต่อไปเป็นส้มค่ะนักเรียน ส้มนะคะก็จะต้องเป็นผลที่กลมนะคะ กลึงนะคะ เรียบเนียนนะคะ เปลือกบางนะคะ น้ำหนักกำลังดีนะคะ ไม่มีจุดดำหรือรอยช้ำค่ะ ต่อไปเราไปดูแอปเปิลค่ะ แอปเปิลก็ต้องเป็นแอปเปิลที่ผิวเรียบเนียนนะคะ ไม่เหี่ยว ไม่มีรอยถลอกนะคะ เนื้อแน่นแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดู กล้วยค่ะ กล้วยก็จะต้องเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ก้านสีเขียวนะคะ ไม่มีรอยช้ำนะคะ หวีหนึ่งก็ควรมีประมาณสัก 14 ถึง 16 ผลนะคะ ต่อไปเราไปดูฝรั่งค่ะ ฝรั่งก็ต้องเป็นฝรั่งที่มีผิวสีเขียวอ่อนๆนะคะ เรียบเนียนนะคะ เป็น ผิวเป็นมันๆลื่นๆนะคะ ไม่มีรอยนะคะ แล้วก็เนื้อก็ต้องนิ่มเล็กน้อยค่ะ ต่อไปค่ะเราไปดูละมุดค่ะ ละมุดก็ต้องเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็ผิวเรียบเนียนนะคะ ไม่เหี่ยวแล้วก็ขั้วไม่หักด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกซื้อเนื้อสัตว์กันบ้างค่ะ อย่างแรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดู กุ้งค่ะ วิธีการเลือกกุ้งนะคะ อย่างแรกเลยคือ ตัวจะต้องติดกับหัวนะคะ แล้วก็ตาแล้วก็เปลือกใสนะคะ ครีบแล้วก็หางจะต้องไม่เป็นสีชมพูค่ะ ต่อไปไปดูวิธีการเลือกดูหมูค่ะ หมูก็จะต้องเป็นเนื้อที่เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เมื่อกดแล้วนะคะ ไม่มีรอยบุ๋มนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดูปูค่ะ ปูก็เนื้อจะต้องแข็งนะคะ โดยการใช้นิ้วนะคะ กดลงไปตรงท้องแล้วมันก็จะไม่บุ๋มลงไปค่ะ บริเวณท้องนะคะ ก็จะมีสีเหลืองเข้มนะคะ หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่ก็ต้องเป็นเนื้อที่แน่นนะคะ ไม่ซีดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยเป็นจ้ำเป็นเขียวๆนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเลือกซื้อปลาค่ะ ซื้อปลานะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องดูก็คือเรื่องของตาค่ะ ตาจะต้องใสนะคะ เหงือกก็จะมีสีแดงสดนะคะ เกล็ดปลาก็จะเป็นเงา ใต้ท้องไม่แตกนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดูเนื้อวัวค่ะ เนื้อวัวก็จะมีสีแดงนะคะ สีแดงสดนะคะ มันก็จะมีสีขาวกดแล้วก็จะไม่มีรอยบุ๋มเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้องไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกซื้ออาหารแห้งกันค่ะ ก็ต้องไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของกระเทียมค่ะ เราไปซื้อกระเทียมนะคะ ก็ต้องซื้อกระเทียมที่เปลือกบางนะคะ แล้วก็มีกลีบที่แน่นนะคะ ไม่ฝ่อแล้วก็ไม่มีเชื้อราค่ะ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งก็ต้องสีไม่สดจนเกินไปนะคะ แล้วก็รสชาติไม่เค็มจัดค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนด้วยค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของน้ำตาลค่ะ น้ำตาลก็จะต้องแบบซื้อแบบที่มันแห้งนะคะ แล้วก็ ร่วนนะคะ ไม่มีเศษผงอย่างอื่นเจือปนนั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นพริกแห้งค่ะ พริกแห้งก็จะต้องเลือกแบบที่มันไม่มีเชื้อรานะคะ แล้วก็ผิวนะคะเป็นมันๆเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของข้าวสารค่ะ ข้าวสารนะคะต้องไม่มีรอยหักนะคะ ขนาดของเมล็ดเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ไม่มีมอดหรือแมลงเจือปนด้วยค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของน้ำมันค่ะ น้ำมันก็ต้องเป็นแบบสีใสๆนะคะ ไม่ขุ่นแล้วก็ไม่ตกตะกอนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกซื้ออาหารกระป๋องกันนะคะว่าอาหารกระป๋องเนี่ยเราจะเลือกซื้อแบบไหนได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยต้องเป็นกระป๋องที่ฝาปิดสนิทค่ะ ไม่มีรอยบุบแล้วก็ไม่บวมด้วยค่ะ แล้วก็ต้องกระป๋องไม่เป็นสนิมนะคะนักเรียน มีเครื่องหมายอย.ค่ะ มีวันที่ผลิตนะคะ แล้วก็วันที่หมดอายุค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะคำว่าอย.เนี่ยย่อมาจากอะไร ไม่ใช่อร่อยนะคะอย.ก็มาจากคำว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่คอยปกปักคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ให้ได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ มีมาตรฐานนะคะ ถูกต้องแล้วก็มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคค่ะ ส่วนวันเดือนปีที่ดูนะคะว่าเขาผลิตมาเนี่ยหมดอายุหรือยังไม่หมดอายุนะคะ นักเรียนก็ลองดูที่ข้างกระป๋องได้นะคะ มันจะมีเขียนคำว่า MFG นะคะ นั่นก็คือวันผลิตค่ะ ส่วน EXP นะคะ ก็คือวันหมดอายุนั่นเองค่ะ หากเรารับประทานอาหารกระป๋องที่หมดอายุไปแล้วเนี่ย เราอาจจะเกิดการท้องเสียอย่างรุนแรง อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้วยนะคะนักเรียน เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการเตรียมวัตถุดิบกันบ้างค่ะ ถ้าสมมุติเนี่ยเราจะต้องทำกับข้าวขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าสมมุติเราจะต้องเตรียม ผัก ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องควรที่จะล้างผักให้สะอาดนะคะ ผักที่มันเป็นกอนะคะ เช่นผักกาดขาวนะคะ ก็ควรจะ แกะเปลือกออกทีละก้านนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ ผักนะคะที่ต้องรับประทานสดนะคะ เราควรจะแช่ในน้ำด่างทับทิมก่อนนะคะ หรือเป็นน้ำเกลืออ่อนนะคะ นานประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อล้าง ยาฆ่าแมลงนั่นเองค่ะ ข้อควรระวังนะคะ หากไม่ล้างผักก่อนรับประทานนะคะ อาจจะได้รับสารอันตรายจากยาฆ่าแมลงค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่ในผักนะคะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะนะคะ หน้ามืด ท้องร่วงนะคะ หัวใจวาย แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าการล้างผักก็สำคัญนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะต้องเตรียมเนื้อสัตว์บ้างล่ะ เราจะต้องมีวิธีการเตรียมอย่างไร เนื้อสัตว์นะคะ อาจจะไม่ว่าจะเป็นพวกปลาเนื้อหมู หอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันค่ะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าเราจะต้องเตรียมปลานะคะ เราก็ต้องตัดเอาส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ล้างนะคะ แล้วก็ขอดเกล็ดปลาค่ะนักเรียน แล้วก็ควรตัดครีบนะคะ แล้วก็แค่ส่วนที่เป็นพังผืดทิ้งไปนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าสมมุติเป็นเนื้อหมูเราต้องทำอย่างไรล่ะ เราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนล้างเนี่ยควรหั่นตามความเหมาะสมนะคะ เพื่อให้เวลาเราทำเนี่ยอาหารเนี่ยมันจะได้สุกอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบเป็นหอยนะคะ เราก็ต้องล้างนะคะ ล้างหลายๆรอบนะคะ ล้างครั้งแรกเพื่อนำดินแล้วก็สิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้อีก 2-3 ครั้งนะคะ ให้หอยคลายสิ่งสกปรกออกมานะ ก่อนที่เราจะนำมาปรุงเพื่อที่รับประทานอาหารนั่นเองค่ะ อย่างที่3นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบเราก็ต้องเตรียมเครื่องปรุงถูกไหมคะ เราก็ควรจะแบ่งเครื่องปรุงออกมาเตรียมรอไว้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่น้ำปลาน้ำตาลนะคะ ผงปรุงรสมากน้อยแค่ไหนเราก็ควรจะใส่ถ้วยเล็กๆเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการที่จะ ใส่ในการปรุงกับข้าวของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบอาหารกันบ้างค่ะ วิธีการประกอบอาหารเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการต้มค่ะ นักเรียนนึกออกไหมคะว่าการต้มเป็นยังไงก็เป็นการทำอาหารดิบนะคะ ให้สุกในน้ำที่เดือดค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะสูญเสียแร่ธาตุและก็วิตามินที่ละลายไปกับน้ำเป็นบางส่วนค่ะ นึกถึงอาหารต้มๆออกไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อาจจะเป็นพวกข้าวต้มนะคะ แล้วอาจจะเป็นพวกแกงจืดอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรื่องของการลวกค่ะ การลวกก็เป็นการนำอาหารนะคะ ไปใส่ในน้ำเดือดค่ะ แล้วก็รีบตักขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ 1-5 นาทีนะคะ เพื่อไม่ให้อาหารสุกมากเกินไปค่ะ วิธีการที่เราจะไปลวกเนี่ย เราก็สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลวกหอยแครงนะคะ ลวกอาหารนะคะ แบบพวกลวกจิ้มอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องของการเคี่ยวค่ะ การเคี่ยวก็เป็นการต้มอาหารดิบนะคะ ให้สุกก่อนแล้วก็นำไปต้มด้วยไฟอ่อนๆค่ะนักเรียน โดยใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เพื่อ ให้อาหารของเราเนี่ยเปื่อยนุ่มตามความต้องการของเรานั่นเองค่ะ พอจะนึกอาหารออกไหมคะว่าอะไรบ้างเนาะที่เราจะต้องเอาไปเคี่ยวให้มันนานๆ อาจจะเป็นการทำเนื้อตุ๋นเนื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็อาจจะต้องต้มให้มันนานๆ เพื่อที่เนื้อมันจะได้เปื่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปเรื่องของการทอดค่ะ การทอดก็เป็นการทำอาหารให้สุกนะคะ โดยการใช้น้ำมันนั่นเองค่ะ ทอดด้วยกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ รอจนน้ำมันเดือดจึงใส่อาหารลงไปนั่นเองค่ะ ทิ้งไว้จนเหลืองแล้วก็ตักขึ้นได้ค่ะ แล้วก็รอให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ อาหารทอดก็มีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งทอดไก่ทอดปลาทอดนะคะ ทุกอย่างที่เราเห็นกันบ่อยมากที่สุดต่อไปเป็นเรื่องของการตุ๋นค่ะ การตุ๋นนะคะก็เป็นการทำอาหารให้สุกนะคะ จนเปื่อยโดยการใช้หม้อตุ๋นนะคะ เพื่อจะช่วยให้เนื้อของเราเนี่ยเปื่อยนุ่มนั่นเองค่ะ การเคี่ยวก็จะใช้ระยะเวลา ประมาณหนึ่ง ส่วนการตุ๋นก็ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่ง คือการเคี่ยวเนี่ยก็จะน้อยกว่าการตุ๋น การตุ๋นก็คือจะทำให้มันเปื่อยมากขึ้นนะนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ไปดูการนึ่งค่ะ การนึ่งก็เป็นการทำอาหารให้สุกนะคะ โดยใช้ความร้อนจากไอน้ำนั่นเองค่ะ ด้วยภาชนะ2ชั้นนะคะ ชั้นบนเนี่ยเราจะใส่อาหารลงไป ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะใส่น้ำนะคะ ซึ่งจะช่วยให้อาหารของเราเนี่ยมี เนื้อที่นุ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ การนึ่งก็อาจจะเช่นปลานึ่งนักเรียนเราอาจจะใช้หม้อนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการผัดค่ะ การผัดเป็นการทำอาหารนะคะ ให้สุกโดยใช้น้ำมันนะคะ แต่ว่าเราใช้ไม่มากค่ะ แล้วก็ใช้ตะหลิวนะคะ ผัดไปผัดมาจนทำให้อาหารสุกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการย่างหรือการปิ้งนะคะ เป็นการทำอาหารให้สุกนะคะ โดยการนำอาหารเนี่ยไปวางไว้บนตะแกรงเหนือเปลวไฟค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หรือไฟแรงปานกลางเนี่ย แล้วแต่ชนิดของอาหารนะคะถ้าบางอย่างเนี่ยมันสุกง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะ แต่ถ้าบางอย่างเนี่ยสุกยากก็อาจจะต้องใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการเผาค่ะ การเผาก็เป็นการทำอาหารให้สุกนะคะ โดยการนำอาหารเนี่ยไปหมกในไฟอ่อนๆค่ะ โดยใช้กระดาษฟอยล์อลูมิเนียมเนี่ยห่อ ห่อห่อห่อแล้วก็เอาไป เผาค่ะ ไปวางบนไฟนั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นนะคะ อาจจะเช่นพวกปลาเผาอะไรประมาณนี้ที่จะต้องห่อฟอยล์ แล้วก็พอเวลาเราจะทานเนี่ยเราก็ต้องแกะฟอยล์ออกมาก่อนแล้วข้างในก็คืออาหารมันก็จะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการคั่วค่ะ การคั่วเป็นการทำอาหารให้สุกโดยใส่อาหารลงไปนะคะ ในกระทะที่แห้งสนิทค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพีนะคะ หรือว่าตะหลิวเนี่ยคนไปคนมาให้สุกค่ะ คือมันจะใช้ความร้อนขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ อาหารก็จะสุก อาจจะเป็นการคั่วถั่วนะคะ หรือว่าคั่วงานะคะ แล้วก็ ทำให้มันสุกค่ะ แล้วเราก็เอาไปทำประกอบอาหารอย่างอื่นต่อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบอาหารกันบ้างค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำผัดผักรวมมิตรล่ะ เราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างคะนักเรียน อย่างแรกเลยถูกต้องค่ะ เราจะต้องมีการเตรียมผักนั่นเองค่ะ เราจะใช้ผักอะไรได้บ้างล่ะ แล้วก็เป็นผักบรอกโคลีละกัน บรอกโคลีหนึ่งถ้วยตวง มีแครอท มีเห็ดค่ะ มีถั่วลันเตา มีแตงกวา มีพริกนะคะ พริกหยวกนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะต้องมีน้ำมันค่ะ มีน้ำมันหอย มีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ ต่อไปค่ะ วิธีการทำมาเลยค่ะ ทำอย่างไรได้บ้างล่ะ เราจะทำผัดผักรวมมิตรอย่าง ก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง ลวกแครอทนะคะ ในน้ำเดือดนะคะ เพื่อที่ว่าทำให้แครอทมันนิ่มนะคะ เวลาเราไปผัดเนี่ยเราจะไม่ต้องใช้เวลานานมากนะคะ อย่างที่2ก็คือพอเราลวกปุ๊บเนี่ยเราก็ตักขึ้นมา แล้วก็เอาแครอทเนี่ยไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ อย่างที่3นะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ ใช้กระทะตั้งน้ำมันเลยค่ะ ให้ไฟร้อนปานกลางนะคะ แล้วก็ผัดกระเทียมจนหอมค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักที่เตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีนะคะ เป็นเห็ดนะคะ เป็นถั่วนะคะ เป็นแตงกวานะคะ เป็นแครอท ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ เล็กน้อยนะคะ พอคลุกคลิกค่ะ ต่อไปแล้วก็ปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอย น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ผัดคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเสร็จแล้วค่ะ รอสักพักหนึ่ง แล้วเราก็ตักใส่จานค่ะ เห็นไหมคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย เป็นยังไงบ้างคะกับหลักการเลือกบริโภคอาหารนะคะ ที่ครูได้ให้ความรู้นักเรียนไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกซื้ออาหารนะคะ แล้วก็วิธีการที่เราจะต้องเตรียมในการปรุงการทำนะคะ นักเรียนจะมีความรู้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ